ต่อไปนะครับนี่คือจบแล้วนะครับหมายถึงในส่วนของการรวมส่งสัญญาณนะครับซึ่งมี4ประเภทนะครับต่อไปนะครับเราก็จะมาเข้าตอนที่2นะครับนั่นก็คือการเข้าถึงช่องสัญญาณนะครับตอนที่2เนี่ยนะครับก็จะใช้พื้นฐานมาจากตอนที่1นะครับแต่มีการพัฒนาเทคโนโลยีนะครับ ออกไปนะครับเพื่อจะได้ สามารถที่จะปรับปรุงนะครับการเข้าถึงช่องสัญญาณได้มากกว่า และก็ส่วนตอนที่2นี้นะครับมันจะทำงานในส่วนของ layer หรือว่าส่วนบนของตอนที่1นะครับความหมายคือตอนที่1เนี่ยจะพูดถึงกายภาพนะครับนะในส่วนของกายภาพตอนที่2เนี่ยจะพูดถึง layer ที่อยู่ข้างบนนะครับกายภาพนะฉะนั้นค่อนข้างจะเป็น implementation หรือว่าเป็นซอฟต์แวร์หน่อยหนึ่งนะครับไม่ได้เป็นฮาร์ดแวร์ล้วนๆนะครับสำหรับตอนที่2นะครับ ฉะนั้นตอนที่2เนี่ยนะครับเราก็ล้อกันไปกับตอนที่1นะครับมันจะแบ่งออกมาเป็นทั้งหมด3นะครับ3เทคนิคด้วยกันนะครับแบบที่1ก็คือแบบ FDMA นะครับก็คือออกมาจาก DF นะครับ DFD นะครับนั่นคือ DMD นะครับเมื่อกี้ก็คือในเรื่องของการประเภท การรวมส่งสัญญาณประเภทแบ่งตามความถี่ นะครับแบบที่2แบบที่3ก็คือล้อกันไปนะครับเอามาดูในรายละเอียดนะครับ นะสำหรับเรื่องแรกนะครับก็คือการเข้าถึงช่องสัญญาณแบบ FDMA นะครับวิธีการก็คือว่าใช้เทคนิคนะครับนะของ FDM ก็คือว่าใช้หลักการของการรวมส่งสัญญาณแบบแบ่งตามความถี่นั่นแหละ นะครับแต่ว่ามันทำงานในระดับ 2 ก็คือชั้นเชื่อมโยงข้อมูลนะครับนะอีกระดับหนึ่งนะซึ่งเป็นระดับบนถัดจากระดับของกายภาพในส่วนของแบบจำลอง OSI นะครับ วิธีการก็คือว่านะครับนะก็จะจริงๆแล้วมันก็จะเหมือนกับหลักการของไอตัวการรวมส่งสัญญาณประเภทแบ่งตามความถี่นะครับก็เห็นว่าสัญญาณที่เข้ามานะครับนะจะใช้ช่วงความถี่เป็นตัวแบ่งนะครับว่าสถานีไหนนะครับนะสามารถใช้ช่องสัญญาณตรงไหนได้บ้างนะครับนะอย่างเช่นว่านะสถานีที่1นะครับก็จะใช้ช่องความถี่ที่เป็นสีฟ้าเห็นไหมครับนะครับมันก็จะวิ่งสัญญาณก็จะวิ่งอยู่เฉพาะอยู่ในช่วงสีฟ้าเท่านั้นนะช่วงอื่นไม่เกี่ยวนะครับที่2เหมือนกันนะครับอยู่ในช่วงสีดำนะครับความหมายก็คือว่าข้อมูลเนี่ยจะอยู่ในช่องสีดำนะครับออกจากช่องสีดำไม่ได้อย่างเงี้ยนะครับ3 4ก็เช่นเดียวกันนี่คือลักษณะของการเข้าถึงช่องสัญญาณแบบ FDMA นะครับ ต่อไปนะครับพูดถึงไอตัวเทคโนโลยีนะครับที่พัฒนาต่อยอดมาจากไอตัวการรวมส่งสัญญาณประเภทแบบแบ่งตามความถี่นะครับอันที่ 1 ก็คือเทคโนโลยี OFDMA นะครับที่ 2 ก็คือ SC-OFDMA นะครับนะซึ่ง วิธีแรกนะครับ OFDMA เนี่ยจะใช้ใน 4G นะครับใน 4G ที่เรากำลังพัฒนากันอยู่หรือว่า 4.5 เดี๋ยวนี้ใช้เทคนิคนี้หมดแล้วนะครับฉะนั้นเนี่ยพวกเราก็ต้องรู้ใน concept ในหลักการนะครับว่าทำงานยังไงนะครับ จะเห็นว่านะครับ OFDMA เนี่ยพื้นฐานจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มาจากไอตัวแบ่งความถี่เมื่อกี้แหละนะครับแค่ความแตกต่างก็คือว่านะครับนะมันพยายามลดการใช้ guard band นะครับเพราะอย่างที่รู้อยู่นะครับว่า guard band เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยนะครับมันมีไว้เพื่อกันนะครับกันไอตัวข้อมูลที่มันมีการรบกวนกันระหว่างช่องสัญญาณนะครับเป็นตัวแบ่งเป็นตัวการย้ายมันกวนกันนะครับในแต่ละช่องนะครับและตัวมันเองเนี่ยไม่ได้ใช้ในการส่งข้อมูลเลยนะครับฉะนั้นเนี่ยมันก็เสียนะครับเสีย bandwidth ส่วนนี้นะครับไปโดยเปล่าประโยชน์นะฉะนั้นเนี่ยไอตัว OFDMA ตัวนี้นะครับมันก็จะพยายามหาวิธีนะครับที่จะลดการใช้ตัวนี้ นะครับวิธีการหรือว่าหลักการของมันก็คือว่านะครับมันจะใช้วิธีการทางคณิตศาสตร์นะครับเพื่อทำให้สัญญาณที่เข้ามาแต่ละช่องเนี่ยนะครับนะมีการหักล้างกันนะครับจะทำให้ตัวสัญญาณน้อยที่มากวนกันเนี่ยให้เป็นศูนย์ให้ได้นะครับวิธีการก็คือว่านะครับมันก็จะใช้วิธีการก็เรียกว่าการตั้งฉากของสัญญาณนะครับเพราะสัญญาณเนี่ยถ้าเกิดว่ามีการคูณกันสัญญาณที่ตั้งฉากกันนะครับพอมีการคูณกันเนี่ยนะครับนะผลลัพธ์ออกมาจะเป็นศูนย์นะครับมันจะใช้เทคนิคนี้นะครับฉะนั้นเนี่ยนะครับมันก็จะต้องใช้นะครับมันต้องใช้หลักการทางคณิตศาสตร์นะครับเพื่อจะทำให้มันให้มีการตั้งฉากของสัญญาณเนี่ยให้ได้นะครับ ฉะนั้นเนี่ยหลักการของมันนะครับจะเป็นอย่างนี้นะครับก็คือว่าเทคนิคแรกถูกไหมครับเป็นเทคนิค FDMA นะครับแต่ละช่องสัญญาณเห็นไหมครับมันจะมีช่องเล็กๆตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ ระหว่างช่อง 1 ช่อง 2 ช่อง3นะในแต่ละช่องนะครับ มันก็จะมีตัวกั้นอยู่เห็นไหมครับตรงนี้เป็น guard band นะครับสำหรับ FDMA แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเทคนิคแบบ OFDMA เนี่ยนะครับ จะเห็นว่าตรงนี้นะครับมันไม่ต้องมี guard band แล้วนะครับมันสามารถเอามาเหลื่อมกันได้เลยนะครับเอามาเหลื่อมกันได้เลยนะครับแต่มันต้องใช้เทคนิคนะครับในการเหลื่อมตรงนี้นะครับเสร็จแล้วเนี่ยนะครับในการเหลื่อมแต่ละครั้งเนี่ยนะครับนะจะเห็นว่านะครับมันก็จะใช้เทคนิคในการตั้งฉากของสัญญาณเนี่ยเพื่อจับสัญญาณของช่องที่ 1 มาให้ได้ ช่องที่ 2 มาให้ได้ช่องที่ 3 มาให้ได้ โดยสัญญาณข้างๆรบกวนข้างๆเนี่ยนะครับมันจะไม่สนใจเลยเพราะว่าถือว่าตรงนี้มันตั้งฉากกันนะครับนี่คือในลักษณะของในไอเดียมันนะครับนะวิธีการหรือว่าหลักการของมันนะครับมาดูว่ามันทำงานยังไงนะครับ อย่างที่บอกนะครับว่ามันจะใช้เทคนิคนะครับวิธีนี้นะจะใช้เทคนิคการตั้งฉากของสัญญาณนะครับนะวิธีการก็คือว่านะครับเราต้องใช้ทฤษฎีทางคณิตศาสตร์เรียกว่าการแปลงฟูเรียนะครับใครไม่เข้าใจตรงนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับเป็นแค่มองให้เป็นแค่ตัวหนึ่งนะครับตัวหนึ่งที่ทำหน้าที่ในการแปลงนะครับแปลงสัญญาณนะครับให้จากที่อยู่ในโดเมนของเวลาเนี่ยไปเป็นโดเมนความถี่จากนั้นเนี่ยมันจะใช้เทคนิคเพื่อทำให้ข้อมูลเนี่ยหรือว่าตัวสัญญาณเนี่ยนะครับที่อยู่ข้างๆเนี่ยมันตั้งฉากกันนะครับเพื่อจะได้ให้มันหักลบกันให้ได้นะครับแค่นั้นเองนะครับเราไม่ต้องเข้าไปในรายละเอียดก็ได้นะครับนะสำหรับไอตัว Fourier Transformer ตัวนี้นะครับ แล้วก็อีกแบบหนึ่งนะครับที่เราจะต้องใช้ในกระบวนการนี้ก็คือการแปลงกลับฟูเรียนะครับซึ่งเป็นลักษณะของการแปลงกลับนั่นคือจากแทนที่ว่าจากสัญญาณในโดเมน ความ เวลาเป็นความถี่ก็ให้เป็นจากความถี่เป็นโดเมนเวลาแค่นั้นเองนะครับนะแต่ตรงนี้มันจะจริงๆแล้วมันต้องใช้เทคนิคอาจจะต้องใช้ math เยอะหน่อยนะครับแต่ว่าพวกเราไม่ต้องสนใจตรงนี้นะครับว่ามันทำงานยังไงข้างในนะครับ มาดูนิดนึงแล้วกันนะครับนี่คือสัญญาณในโดเมนเวลานะครับนะจะเห็นว่านะครับเห็นไหมครับว่า ในนี่คือสัญญาณความถี่ในแต่ละช่องนะครับนะซึ่งจะมีความถี่ไม่เหมือนกันนะครับเส้นประก็1ความถี่ไหมครับนะเส้นสีฟ้าก็1ความถี่เส้นสีดำก็1ความถี่จากนั้นนะก็มีการแปลงนะครับไปเป็นสัญญาณที่เป็นลักษณะของโดเมนความถี่เมื่อกี้โดเมนเวลานะครับอันนี้คือเป็นลักษณะของมองในแง่ของความถี่ จะเห็นว่านะครับความถี่เมื่อแปลงออกมาแล้วนะครับจะเห็นว่าในสัญญาณที่1เห็นไหมครับสัญญาณที่1ช่องที่1เห็นไหมครับช่องที่2ช่องที่3ตามนี้นะจะเห็นว่าถ้าเกิดเรามองนะครับก็คือมองจากจุดข้างบนนะครับซึ่งเป็นตัวความถี่สูงสุด นะครับของไอตัวกำลังที่มีสูงสุดของไอตัวคลื่นตัวนี้นะครับจะเห็นว่า นะครับมัน นะครับก็คือ ตั้งฉากลงมาจะเห็นว่าไม่เจอสัญญาณอะไรเลยนะครับความหมายคือมันมีการหักล้างหมดเลยนะครับจะเห็นว่าตรงนี้เห็นไหมครับมันเป็นโด่งๆเลยนะครับไม่มีสัญญาณรบกวนเลยเห็นไหมครับไม่มีข้อมูลจากสัญญาณอื่นเลยเห็นไหมครับอันที่2ก็เหมือนกันเห็นไหมครับถ้ามันตรงมานี่จะเห็นว่านะครับมันไม่เจอสัญญาณอื่นเลย นะครับนั่นคือเป็นของสัญญาณในช่องนี้ล้วนๆเลยนะครับอย่างเงี้ยนะครับเห็นไหมครับข้างนี้ไม่เกี่ยวเลยนะครับนะฉะนั้นเห็นว่ามีการแบ่งนะครับแบ่งช่องสัญญาณกันอย่างชัดเจนนะครับถึงแม้ว่ามันจะอยู่ใกล้กันแต่มันก็ไม่กวนกันนะครับ ต่อไปนะครับในส่วนของในตัวหลักการทำงาน หรือว่าในตัวของการ implementation นะครับจะเห็นว่านะครับวิธีการนี้นะครับนะมันจะใส่นะครับนะวงจรตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นตัวการแปลงกลับฟูเรียของเรานะครับ แต่เป็นลักษณะของ fast Fourier ก็คือว่า ทำให้ฟูเรียเนี่ยมันเร็วขึ้นมีสมากขึ้นแค่นั้นเองนะครับตัวนี้นะจากนั้นเนี่ยมันก็เข้าสู่การ modulation เพื่อทำให้สัญญาณนี้ให้เป็นทั้งฉากนะครับ แล้วก็ modulation ก็ส่งไปปล่อยไปทางสายอากาศรับเข้ามาปั๊บนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ที่เข้ามาปั๊บเนี่ยก็เข้าสู่กระบวนการฟูเรียเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ถอดกลับออกไปนะครับ นี่คือเป็นส่วนเพิ่มเติมที่เข้ามาคือตัวนี้ไอ้ตัวฟูเรีย2ตัวนี้นะครับนะเพื่อจะได้ ลดการรบกวนของช่องสัญญาณโดยไม่มีการตั้งฉากซึ่งกันและกันนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นเทคโนโลยีอันที่ 2 ก็คือ SC OFDMA นะครับสำหรับเทคโนโลยีนี้นะครับก็พัฒนามาจาก OFDMA นั่นแหละนะครับ แต่ว่าจะเห็นว่าข้อเสียของ OFDMA ก็คือว่านะครับมันมีใช้พลังงานมาก มันต้องใช้พลังงานเยอะนะครับ ก็คือกินไฟนะครับ มันทำให้อุปกรณ์เนี่ยมีขนาดใหญ่นะครับ เพราะมันไม่สามารถลดแบตเตอรี่ได้นะครับต้องเหมือนกินไฟเยอะๆนะครับ วิธีการก็คือพยายามลดนะครับเขาพยายามลดนะครับ ลดพลังงานให้ได้นะครับสำหรับวิธีนี้นะ ซึ่งมันจะมีขั้นตอนก็คือหรือกระบวนการหรือ มีหลักการของมันก็คือว่านะครับเขาจะมีการเพิ่มนะครับ เพิ่มส่วนที่เป็น นะ Fast Fourier เข้าไปตรงนี้นะครับส่วนวงจรนี้เข้าไป 1 รอบนะครับนะวงจรนี้เข้าไป 1 รอบนะครับจากนั้นเนี่ยนะครับพอตอนกลับก็เหมือนกันนะครับตอนกลับเนี่ยนะครับนะตอนกลับเนี่ยมีการเพิ่มวงจรนะครับวงจร IFFT หรือว่าไอตัว inverse นะ fast Fourier เข้าไปนะครับอีกวงจรหนึ่งนะครับเพื่อทำให้มันลดพลังงานได้มากขึ้นนะครับ เอาละต่อไปนะครับนะสำหรับไอตัว FDMA ก็จบนะครับ ต่อไปเราจะเข้าถึงในส่วนของ TDMA นะครับซึ่งหลักการจะเหมือนกับ นะครับไอตัวการรวมส่งสัญญาณแบบเวลาที่ผมอธิบายไปใช้เทคนิคเดียวกันเลยนะครับแต่ว่าจะพูดถึงเทคโนโลยีที่พัฒนาต่อยอดเข้ามานะครับ จะเห็นว่านะครับหลักการก็คือว่าเห็นไหมครับในแต่ละช่วงเวลาเนี่ยก็จะมีข้อมูลสถานีใดสถานีหนึ่งเท่านั้นนะครับที่มันวิ่งอยู่นะครับช่วงเวลาที่ 1 เห็นไหมครับเป็นสีฟ้านี่เป็นของสถานีที่ 1 สีดำเป็นของสถานีที่2นะครับส่วนไม่มีสีก็สถานีที่3แล้วก็สีฟ้าอ่อนๆก็จะเป็นสถานีที่4นะครับ การเข้าถึงช่องสัญญาณแบบ TDMA นะครับซึ่งจะเป็นเทคโนโลยีพูดถึงนะครับพูดถึงในการที่เราจะนำเทคโนโลยีของ TDMA นะครับมาพัฒนาต่อนะครับนะวิธีการก็คือว่านะครับมันจะมีเทคโนโลยี 2 แบบด้วยกันนะครับที่จะใช้เทคนิคของ TDMA ตัวนี้นะครับคืออันที่ 1 ก็คือ MF-TDMA นะครับเทคนิคที่ 2 ก็คือ STDMA นะครับมาดูว่าแต่ละตัวนะครับหรือว่าแต่ละเทคโนโลยีเนี่ยนะครับมีความแตกต่างกันยังไง เทคโนโลยี MF-TDMA นะครับซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ช่วยนะครับจัดการ bandwidth นะครับ bandwidth ซึ่งจะใช้นะครับในการสื่อสารผ่านดาวเทียมเป็นส่วนใหญ่นะครับเป็นการแก้ปัญหาเรื่องเครือข่ายที่มีปริมาณสูงนะครับแล้วก็แอปพลิเคชันเดี๋ยวนี้นะครับก็จะใช้ลักษณะของพวกผ่านดาวเทียมเนี่ย อาจจะมีต้องการจะใช้ bandwidth สูงมากนะครับฉะนั้นเนี่ยนะครับมันก็จะช่วยในการที่เราจะ จัดการ bandwidth เหล่านี้นะครับโดยในมองในส่วนของการ ในคุณภาพของการบริการได้ด้วยนะครับนอกจากนั้นเนี่ยนะครับก็ยังสามารถที่จะแก้ปัญหาการสื่อสารด้วยระบบดาวเทียมที่มันผ่านสภาพอากาศที่มันแย่นะครับฉะนั้นเนี่ยตัวนี้จะช่วยทำให้เราเนี่ยสื่อสารข้อมูลได้ชัดเจนมากขึ้นในสภาพอากาศที่หลากหลายนะครับหรือว่าสภาพอากาศที่ไม่ดีนะครับ วิธีการก็คือว่านะครับนะวิธีการก็คือว่าจะแบ่งเป็น2นะครับเป็น2ส่วนด้วยกันส่วนที่ 1 ก็คือเรียกว่าเป็นตัว downlink นะครับตัว downlink จะเห็นคำว่า downlink นะครับความหมายก็คือว่านะครับก็คือจากตัวสถานี hub นะครับเห็นไหมครับส่งผ่านเข้าไปดาวเทียมนะครับส่งข้อมูลผ่านดาวเทียมแล้วก็ส่งไปให้ user นะครับซึ่งตัวนี้เราจะใช้ TDMA นะครับส่วน uplink เนี่ยนะครับส่วน uplink ตัวนี้ซึ่งเป็นการใช้ ตัว bandwidth ค่อนข้างจะหนาแน่นนะครับจะใช้วิธีการก็คือใช้เทคโนโลยีของตัว MF TDMA ตัวนี้ในส่วนของตัว uplink ก็คือว่าส่งข้อมูลจากสถานี ของที่เป็นคนใช้นะครับผ่านดาวเทียมส่งไปยังสถานี hub นะครับ ส่วนอันที่ 2 ก็คือเทคโนโลยี STDMA นะครับเทคโนโลยีเราตรงนี้นะครับก็คือมันจะคล้ายกับนะครับ ไอตัว MFTDMA นะครับความแตกต่างก็คือว่านะครับก็จะอาศัยเวลาที่เป็นช่วง ที่จะเป็นเวลาของโลกนะครับเป็นตัวในการทำให้เกิดการประสานเวลานะครับแทนที่จะใช้นะครับนะเวลาของสถานีใดสถานีหนึ่งเป็นตัวกำหนดเวลานะครับก็จะใช้ของสถานีที่มันเป็นสถานี จัดการเรื่องเวลาของโลกแทนนะครับจะได้สามารถซิงค์ให้มันเท่ากันได้หมดเลยนะครับ ต่อไปนะครับเราจะพูดถึง การเข้าถึงช่องสัญญาณแบบ CDMA นะครับซึ่งจะใช้เทคนิคนะครับมาจากนะครับหลักการการรวมสัญญาณแบบประเภทแบ่งตามรหัส นะครับนะโดยที่จะมีข้อมูลสมมุติว่าผมจะยกตัวอย่างเป็นข้อมูลดังต่อไปนี้นะครับเพื่อจะได้อธิบายให้พวกเราเข้าใจแบบนี้ได้มากขึ้นนะครับนะสมมุติว่าเรามีทั้งหมดข้อมูลทั้งหมด4สถานีนะครับ1 2 3 4นะโดยมีการกำหนดรหัสนะครับอย่าลืมนะครับว่า CDMA เนี่ยนะครับไอตัวที่เป็น keyword นะตัวสำคัญก็คือรหัสของแต่ละสถานีนะฉะนั้นเนี่ยนะครับแต่ละสถานีเนี่ยต้องมีรหัสส่วนตัวนะครับเป็นตัวบ่งบอกว่าเป็นของตัวเองนะครับนะเพราะจะต้องเอารหัสนี้ไปเข้ารหัสแล้วก็ถอดรหัสออกมาได้นะครับอย่างเช่นว่าสถานีที่1นะครับก็จะมีรหัสนะครับบวก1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 นะครับสถานี2ก็จะเป็นตามนี้3 4ก็เหมือนกัน นะครับจากนั้นเนี่ยนะครับเราเอาข้อมูลหรือว่าตัวรหัสตรงนี้นะครับนะมาเข้า สัญญาณนะครับมาเข้ารหัสกับตัวสัญญาณข้อมูลแล้วก็ส่งออกไปนะครับโดยที่การที่ สร้างรหัสตรงนี้นะครับเหมือนถึงสร้างรหัสเฉพาะหรือว่าสร้างรหัสของไอตัวสถานีตรงนี้นะครับมันก็จะต้องสร้างตามคุณสมบัติที่ต้องการนะครับอย่างเช่นว่านะครับข้อที่ 1 ก็คือรหัสตัวนี้นะครับเป็นชุดตัวเลขที่มีความยาวเท่ากับจำนวนของสถานีนะครับสมมติว่ามี4นะครับแสดงว่าตัวรหัสเนี่ยนะครับก็ต้องมี4นะครับถ้าเกิดสถานีเนี่ยมี8สถานีนะครับก็ต้องมี8นะครับความยาวนะครับอันที่2นะครับข้อที่ 2 ก็คือว่า ถ้ารหัสที่ต่างกันเนี่ยมาคูณกันเนี่ยนะครับผลลัพธ์เนี่ยจะต้องได้เท่ากับ0นะครับอันข้อที่ 3 ก็คือว่าถ้ารหัสแต่ละรหัสคูณกันด้วยคูณกับตัวมันเองเนี่ยนะครับมันต้องมีค่าเท่ากับจำนวนของสถานีนี่คือเป็นคุณสมบัติของการสร้างรหัสเฉพาะหรือสร้างรหัสประจำแต่ละสถานีนะครับ อย่างเช่นนะครับสมมติค่าในบิตข้อมูลนะครับเป็น0นะครับเป็น0เนี่ยเราอาจจะแทนตัวเลข0ตรงนี้นะครับด้วยลบ1นะครับถ้าเป็น1ก็แทนด้วยบวก1เป็นค่าที่แทนกันนั่นเองนะครับส่วนรูปแบบสัญญาณก็คือว่าถ้าเป็น0เนี่ยสัญญาณให้มันข้างล่างนะครับนะลงมาข้างล่างถ้าเกิดว่าเป็น1ก็คือสัญญาณอยู่ข้างบนนะครับก็คือแทนด้วย amplitude นะครับความแตกต่างถ้าไม่สัญญาณถ้าเกิดไม่มีสัญญาณ ก็แทนค่าเป็น0นะครับนะนี่เป็นการแทนค่าไปก่อนนะครับจากนั้นเอาค่าที่แทนเหล่านี้สุดท้ายเนี่ยเราเอาค่าที่แทนเหล่านี้นะครับมาแปลงกลับก็จะได้ค่าที่เป็นบิตของข้อมูลนะครับ นะครับนี่คือตัวอย่างนะครับนะ ตัวอย่างอย่างเช่นว่านะครับ รหัสสถานีที่1นะครับ ส่งบิต0ไปนะครับส่งบิต0นะครับบิต0นะบิต0นะครับ บิต0ตรงนี้นะครับส่งไปซึ่งเมื่อกี้นะครับจำได้ไหมครับว่าเรามีการแทนรหัสบิต0ด้วย-1นะ-1แทนเข้าไปด้วย-1จากนั้นเนี่ยข้อมูลตรงนี้เข้าไปนะครับนะมาเจอกับไอตัวรหัสของสถานีที่1นะครับซึ่งเป็นบวก1บวก1บวก1นะครับจากนั้นก็ใช้วิธีการคูณนะครับ คูณนะครับจะเห็นว่านะครับ-1นะครับคูณกับบวก1ก็ได้-1นะ-1คูณกับบวก1ก็ได้-1จะเห็นว่าเอา-1นะครับนะมาคูณกับรหัสของสถานีที่1เนี่ยนะครับนะทุกตัวก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นอย่างนี้ จากนั้นเนี่ยสถานีที่2เหมือนกันนะครับส่งบิต0ไปนะครับหรือว่าข้อมูลเนี่ยเป็นข้อมูล ที่มีค่าในบิตเป็น0นะครับก็คือพอมีแทนเนี่ยนะครับบิต0จากตารางที่แล้วเนี่ย เราบอกว่าบิต0เนี่ยเราแทนด้วย-1นะครับจากนั้นเอา-1นะครับไปคูณด้วยรหัสของสถานีที่2นะครับซึ่งเราสร้างขึ้นมาเมื่อกี้ นะครับพอคูณเสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็จะได้ค่านี้ออกมานะครับค่านี้นะคูณทุกตัวเลยนะครับ นะ3ก็เหมือนกันนะครับนะก็คือ silent คือไม่มีข้อมูลนะครับการไม่มีข้อมูลส่งออกไปเนี่ยเราแทนด้วย0จากนั้นเนี่ยก็คือมาคูณกับรหัสสถานีส่งที่3นะที่เราได้มอบหมายไปหรือว่าได้สร้างเมื่อกี้นะครับนะก็จะได้ข้อมูลเป็น0หมดนะ4ก็เหมือนกันนะครับนะบิต1ก็คือแทนด้วย บวก1นะครับนะก็มาคูณด้วยรหัสสถานีส่งที่4ก็จะได้ค่านี้จากนั้นเนี่ยนะครับเอาค่าทั้งหมดนะครับทั้ง4ตัวนี้ นะ4ตัวนี้ มาบวกกัน นะพอบวกกันเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเราก็ส่งออกไป ในช่องสัญญาณกลางนะส่งออกไปเห็นไหมครับค่านี้เนี่ยเราไม่รู้นะครับว่าค่าแต่ละค่าเนี่ยนะครับนะมันคือข้อมูลอะไรจริงๆเพราะมันมีการเข้ารหัสอยู่นะครับเห็นไหมครับเข้ารหัสอยู่นะเราไม่รู้นะครับจากนั้นนะครับในส่วนของสถานีรับนะครับในส่วนสถานีรับนะครับ นะรับนะจะเห็นว่านะครับพอข้อมูลเข้ามานะข้อมูลเข้ามาเนี่ยแล้วคือใช้เทคนิคเดียวกันก็คือว่าเอารหัสของสถานีส่งแต่ละสถานีเนี่ยนะครับมาคูณด้วยข้อมูล นะฮะมาคูณเสร็จแล้วได้เท่าไหร่ออกมาเนี่ยเราก็มานะครับเราก็มาถอดนะครับถอดออกโดยการเอามาหารด้วย4นะครับก็คือหารด้วยจำนวนของสถานีที่ส่งเข้ามานะครับก็จะได้ตัวเลขออกมาเป็นอย่างเช่นว่านะครับสถานีที่1เนี่ยพอหารนะครับพอหารเสร็จแล้วนะครับก็จะได้เป็น-1นะครับ-1ซึ่ง-1เนี่ยนะครับที่เราเคยแทนเมื่อกี้ก็คือ-1ก็คือบิตจริงๆก็คือค่าที่ได้เข้ามาก็คือเป็น0นั่นเอง ส่วนตัวข้างล่างก็เหมือนกันนะครับเห็นไหมครับนะมาคูณกันนะครับเอาข้อมูลมานะครับข้อมูลเดียวกันเลยนะครับแต่มาคูณด้วยรหัสสถานี ของที่2นะครับนะมาคูณได้เท่าไหร่ก็มาหารด้วย4นะครับนี่คือเป็น concept ในการหาค่านะครับหาค่าของข้อมูลจริงๆที่มาจากไอตัวช่องสัญญาณกลางนะครับก็จะได้มาตามนี้ นะครับนี่คือลักษณะของวิธีคิดนะครับนะในการเข้าถึงช่องสัญญาณแบบ CDMA นะครับซึ่งวิธีนี้นะครับ นะความได้เปรียบของมันก็คือว่าเนื่องจากเป็นรหัสฉะนั้นเนี่ยข้อมูลที่เข้ามาถึงแม้ว่านะครับถึงแม้ว่าเราจะดักข้อมูลได้นะครับแต่เราไม่สามารถรู้นะครับว่าข้อมูลที่อยู่ในสายนะครับในช่องสัญญาณกลางเนี่ยนะครับเป็นข้อมูลของใครหรือว่ามีค่าหมายความว่ายังไงนะครับซึ่งเป็นข้อดีในเรื่องของความปลอดภัย